มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทักษิณรีบทวิตหาเสกทันทีค่ะ หลังพูดถึงทักษิณกลางเวที หลายคนคงทราบกันอย่างดีนะคะ ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรจะกลับประเทศไทยในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ล่าสุดค่ะ ยี่สิบแปด กรกฎาคม นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกทวีตขอบคุณร็อกเกอร์ดังเสกโลโซ ที่ร้องเพลงให้ผ่านทางทวิตเตอร์ของทักษิณไลฟ์ พร้อมเขียนข้อความระบุว่าขอบคุณเสกมากที่ร้องเพลงนานเท่าไหร่ก็รอให้ผม คอนเสิร์ตคราวหน้าถ้าเบิร์ดไม่ว่างเชิญผมแจมได้นะ สำหรับคลิป ติ๊กต็อก ที่นายทักษิณแชร์ ในคลิปที่เสกพูดว่าผมเชื่อเหลือเกินว่า ไอ้สิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้จะเป็นข่าวหน้าหนึ่งในวันถัดไป ผมจะร้องเพลงกับคุณทักษิณชินวัตรนะครับเพื่อนๆ เขาจะกลับมาในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้เด็กๆไม่ค่อยชอบให้ผมพูดแบบนี้เท่าไหร่นักหรอก แต่ขอพูดหน่อยนึงเพราะหัวใจประชาธิปไตย เพราะงั้นคนที่เป็นประชาธิปไตยจะพูดอะไรก็ได้ถูกต้องใช่ไหม จะร้องเพลงชื่อว่านานเท่าไหร่ก็รอ ทักษิณทวีตหาทันทีหลังเสกโลโซพูดถึงกลางเวทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ